อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1649 ยังไม่พอ วินาทีที่หวังหลินเอ่ยออกมาศีรษะหลายร้อยหัวด้านหลังพลันเปล่งแสงสว่างขณะเดียวกันเสียงกรีดร้องโหยหวนเริ่มดังกึกก้อง เสียงกรีดร้องโหยหวนเผยความเจ็บปวดเกินคำบรรยายมันมากมายมหาศาลจนใครที่เป็นคนขี้กลัวถึงกับต้องสลบไป แม้แต่คนที่มีความกล้ายังต้องตกใจและใบหน้าซีดเผือดคงจินตนาการไม่ออกว่าต้องเกิดความเจ็บปวดแบบไหนถึงทำให้เกิดเสียงกรีดร้องโหยหวยขนาดนั้นได้ ขณะที่เหล่าศีรษะกรีดร้องโลหิตสีดำไหลออกมาทั้งหูทั้งตาทั้งจมูกเต็มไปหมด กลิ่นคาวโลหิตรุนแรงแผ่กระจายคละคลุ้ง ศีรษะเหล่านี้มีวิญญาณดั้งเดิมและวิญญาณเจ้าของร่างผนึกไว้ข้างในร่างกายไร้หัวของพวกเขาตายตกไปหมดแล้ว พวกเขากำลังทนทุกข์กับการเวียนว่ายตายเกิดจากเวรกรรมชีวิตและความตายและจริงเท็จศีรษะแต่ละคนมีแก่นแท้นามธรรมทั้งสามแบบของหวังหลินอยู่ด้วย แก่นแท้เหล่านี้จึงทำให้พวกเขาเหมือนตกอยู่ในความฝันที่ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ อยู่ในที่ที่พบเจอกับความตายอันน่าสยดสยองหลายครั้งหลายครา หวังหลินผนึกพวกเขาด้วยแก่นแท้นามธรรมเพื่อให้พวกเขาได้เจอกับความเจ็บปวดรุนแรงแสนสาหัส ไม่ใช่เพราะหวังหลินต้องการทรมานแต่นี่เป็นขั้นแรกของการไล่ล่าสังหารของเขาเท่านั้น จุดเริ่มต้นนั้นเกี่ยวข้องกับค่ายกลเป็นค่ายกลที่เขารู้แจ้งหลังจากได้รับความเข้าใจในสามแก่นแท้นามธรรมเขาไม่เคยใช้มันมาก่อนและนี่เป็นครั้งแรกค่ายกลนี้เรียกว่าค่ายกลแก่นแท้ชื่อฟังดูเรียบง่ายแต่มันเรียกกันว่าเป็นค่ายกลเวรกรรมชีวิตและความตายจริงและเท็จฉากเหตุการณ์นี้ช่างน่าเศร้าสลดยิ่งมีเพียงความเกลียดชังฝังลึกเท่านั้นถึงจะทำให้คนทำอะไรแบบนี้ แม้หวังหลินจะเกลียดดินแดนชั้นนอกความเกลียดชังของเขาก็ไม่ได้รุนแรง แต่หลังจากรู้ความจริงเกี่ยวกับโลกแห่งนี้ว่าเป็นถ้ำจึงกระตุ้นความเกลียดชังรุนแรงขึ้นในใจความเกลียดชังคือต้นตอของการล่าสังหาร ความเกลียดชังคือความอาฆาตที่มีต่อสวรรค์และเหล่าราชันเทพผู้คุมโชคชะตา ซึ่งเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกเข้ามารุกรานในครั้งนี้จึงต้องโดนหางเลขเจอกับความโกรธเกรี้ยวของเขาไปด้วย มีคนมากมายสิ้นชีพในการรบนี้แล้วดังนั้นข้าหวังหลินไม่สนว่าจะสังหารขึ้นอีกกี่มากน้อย ในเมื่อพวกเจ้าทั้งหมดตั้งใจเข้ามาสังหารข้าหวังหลินจะช่วยเจ้าเองข้าอยากเห็นว่าพวกเจ้ากำลังค้นหาอะไรอยู่ ดินแดนชั้นในสูญเสียไปมากเกินไปตอนนี้ถึงตาของดินแดนชั้นนอกบ้างเสียงกรีดร้องโหยหวนดังกึกก้องในหูหวังหลินสีหน้าท่าทางสงบนิ่งพลางก้าวเข้าสู่ดาราจักรอัญเชิญนาที ดาราจักรอัญเชิญนทีตกอยู่ภายใต้การครอบครองของดินแดนชั้นนอกถึง2 ครั้ง จึงมีเซียนจากดินแดนชั้นนอกหลายคนประจำการที่นี่ เหล่าเซียนที่นี่ล้วนโหดเหี้ยม พวกเขาขโมยทรัพยากรไปมากมายรวมถึงนำเซียนสตรีไปละเลงด้วยกามารมณ์ โลหิตของเหล่าเซียนย้อมกระจายอยู่หลายแห่งในดาราจักรนี้ เพียงแค่หวังหลินเข้ามาในดาราจักรอัญเชิญนที กลิ่นคาวโลหิตหนาแน่นเตะใส่จมูกทันที แววตาเขาเผยจิตสังหารรุนแรงขึ้น แก่นแท้ที่6คือแก่นแท้สังหารพลันระเบิดขึ้นจากร่างกาย เกล็ดหิมะสีแดงนับไม่ถ้วนทั้งดูจริงและไม่จริงพลันปรากฏรอบตัวหวังหลิน เกล็ดหิมะสีแดงล้อมรอบไปทั่วบริเวณ ขณะที่หวังหลินทะยานไปข้างหน้าจึงเกิดเสียงแตกร้าวดังกึกก้อง อวกาศด้านหลังเขาถูกแช่แข็งและเริ่มเรืองแสงสีแดง จากนั้นความเย็นเยียบมหึมาจึงเริ่มแผ่กระจาย แววตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นสีแดงจางๆ สัมผัสวิญญาณแผ่ออกไปล้อมรอบทั้งดาราจักรอัญเชิญนที ขณะที่สัมผัสวิญญาณของเขาปกคลุมทั่วทั้งหมด กลิ่นอายของเซียนขั้นที่3ผู้หนึ่งจึงโผล่ออกมาจากส่วนลึก กลิ่นอายนี้เผยความรู้สึกตกตะลึงราวกับถูกสัมผัสวิญญาณของหวังหลินจับได้ หากเป็นก่อนหน้าที่หวังหลินจะเข้าสู่เต๋าความฝัน หวังหลินอาจต้องขมวดคิ้ว แต่ตอนนี้เขาไม่กลัวอีกฝ่ายจับสัมผัสได้เลยแม้แต่น้อย กลิ่นอายนี้เป็นของเซียนขั้นวิญญาณดับสูญระดับกลาง แต่หวังหลินเป็นถึงคนที่กล้าสังหารแม้แต่เซียนขั้นแก่นแท้ดับสูญ เช่นนั้นเขาไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอะไรกับเซียนขั้นวิญญาณดับสูญนักหรอก หวังหลินเมินเฉยกลิ่นอายของเซียนขั้นที่3และมาถึงด้านนอกดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ดาวเคราะห์ดวงนี้มีเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกอยู่หลายพันคน เหล่าเซียนพวกนี้ส่วนใหญ่กำลังหลับตาบ่มเพาะ บางส่วนกำลังบังคับให้เซียนสตรีเล่นสนุกกัน บางส่วนกำลังหัวเราะกว้างๆพร้อมกับสังหารคนธรรมดา ส่วนคนอื่นๆกำลังกลืนกินระดับบ่มเพาะของเซียนดินแดนชั้นในที่จับมาได้ หวังหลินเห็นเรื่องราวทั้งหมดนี้ผ่านสัมผัสวิญญาณ เมื่อแสงสีแดงผสานเข้ากับดวงตาจึงเปล่งประกายและดูโหดเหี้ยมอำมหิต ด้วยศีรษะเซียนหลายร้อยด้านหลัง หวังหลินจึงดูเหมือนปีศาจที่เพิ่งก้าวออกมาจากขุมนรก คนพวกนี้สมควรตาย หวังหลินสะบัดแขนขวาและยื่นออกไปจากแขนเสื้อทำเป็นฝ่ามือและกดลงไปบนดาวเคราะห์ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวออกมาจากดาวเคราะห์ ฝุ่นผงจำนวนมากลอยขึ้นไปในอากาศและห่อหุ้มทั่วทั้งดาวเคราะห์ ขณะเดียวกันเสียงกรีดร้องน่าตกตะลึงดังระงม เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกจำนวนมากที่กำลังบ่มเพาะอยู่พลันลืมตาตื่น พวกเขาหวาดหวั่นและทะยานออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ยามที่ปรากฏตัวในท้องฟ้าจึงได้เห็นพายุฝุ่นโหมกระหน่ำนับไม่ถ้วนเข้าเชื่อมกับท้องฟ้า จนภาพทัศนวิสัยพร่ามัวดูราวกับเป็นจุดจบของโลก แรงกดดันหนึ่งห่อหุ้มพวกเขาจนต้องสั่นเทา ก่อตัวเป็นแรงกดทับจนเซียนดินแดนชั้นนอกมากกว่าครึ่งถึงกับกระอักโลหิตแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นี่มันเป็นพลังแบบไหนกัน ใครมันเป็นใคร หรือว่าเป็นเซียนขั้นที่สามจากดินแดนชั้นใน แต่เซียนขั้นที่สามทั้งหมดฝั่งนั้นอยู่ในดาราจากทุกชั้นฟ้าใครกันจะฝ่าการปิดล้อมมาถึงที่นี่เซียนดินแดนชั้นนอกหลายคนที่กำลังเล่นกับเซียนสตรีหรือไม่ก็กำลังดูถูกเหยียดหยามเซียนดินแดนชั้นใน ถึงกับตกตะลึงขณะที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าถึงกับชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเยียบเพียงแค่พวกเขามาถึงบนท้องฟ้าจึงได้เห็นฉากเหตุการณ์ที่น่าหวาดกลัว ฝ่ามือยักษ์ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าฝ่ามือนี้แทบปกคลุมไปทั่วทั้งท้องฟ้าจนราวกับเป็นกลางคืนแสงทั้งหมดถูกฝ่ามือนี้ปิดจนมิดผืนดินตกอยู่ในความมืดฝ่ามือยักษ์มีอักขระหนึ่งที่กำลังกระพริบอักขระนี้บางครั้งก็ชัดเจน บางครั้งก็พร่ามัวหากมองดีๆความคิดคงจะปั่นป่วนอักขระนี้คือประตูเป็นประตูกะระดูกหมื่นดับศูนย์ที่สร้างขึ้นจากกระดูกสีขาวนับไม่ถ้วน หลังจากประตูบานนี้ถูกทำลายมันจึงถูกประทับบนฝ่ามือของหวังหลิน ชั่วขณะที่เหล่าเซียนหลายพันคนได้เห็นประตูดัชนีบนฝ่ามือค่อยๆเข้ามาใกล้ราวกับมันกำลังกำหมัด เหล่าเซียนสัมผัสได้ถึงสายใยกลิ่นอายที่กำลังถูกแยกออกมาจากร่างและดึงขึ้นไปในท้องฟ้า เมื่อใดที่ประทับเวรกรรมสัมผัสถูกเซียนขั้นที่สามมันจะแยกแก่นแท้ของพวกเขาออกมาและไม่ส่งผลถึงชีวิตแต่หากไม่ใช่เซียนขั้นที่สาม ประทับเวรกรรมจะดึงวิญญาณดั้งเดิมพลังชีวิตและสิ่งที่ไร้ตัวตนหลายอย่างออกมาจากร่างกาย ประทับเวรกรรมนั้นน่าหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งเมื่อปรากฏขึ้นมาท้องฟ้าจึงเปลี่ยนสีก้อนเมฆกระจัดกระจาย ยามนี้การโจมตีของหวังหลินเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและจิตสังหารจนทำให้น่าหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม ฝ่ามือกำหมัดเบื้องหน้าเหล่าเซียนหลายพันคนที่กำลังงุนงงหมัดนี้ไม่ได้ตกลงมาแต่ดึงกลับไปแทนเสียงกรีดร้องโหยหวนของเหล่าเซียนหลายพันคนดังกึกก้องในเวลาเดียวกันเสียงกรีดร้องแผ่กระจายไปทั่วดาวเคราะห์เซียนจนกลายเป็นคลื่นเสียงทรงพลัง ร่างกายเหล่าเซียนที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าทั้งหมดแตกสลายศีรษะถูกแยกออกมาจากร่างกายและลอยเข้าไปในท้องฟ้า ศีรษะลอยเข้าหาหวังหลินเป็นลำแสงและตามไปอยู่ด้านหลัง ด้านนอกดาวเคราะห์เซียนหวังหลินกำหมัดขวาพลังชีวิต วิญญาณและวิญญาณดั้งเดิมนับไม่ถ้วนถูกรวบรวมไว้ในฝ่ามือเขาสะบัดแขนให้เหล่าวิญญาณดั้งเดิมหลายพันดวงกลับเข้าสู่ศีรษะพวกมันซึ่งจะถูกผนึกไว้ด้วยแก่นแท้ทั้งสามอย่างอีกครั้งเสียงกรีดร้องโหยหวนเริ่มดังกึกก้องขึ้นอีกครั้งดังสะท้านออกไปในดวงดาวแค่หลักพันยังไม่พอหวังหลินเดินหน้าต่อไปอีกดาวเคราะห์หนึ่งที่เขาเห็นในสัมผัสวิญญาณ ลึกเข้าไปในดาราจักรอัญเชิญนาที สัมผัสวิญญาณของเซียนขั้นที่สามซึ่งประจำการอยู่ในดาราจักรแห่งนี้พลันพุ่งออกมา มันควบแน่นเป็นร่างเงาและเกิดร่างดั้งเดิมลอยออกมาเขาจับจ้องไปที่หวังหลินและทะยานเข้ามาหาหวังหลินต้องการให้คนผู้นี้เข้ามาอยู่แล้ว ดังนั้นจึงยอมให้จับสัมผัสวิญญาณมาได้ไม่เช่นนั้นคงไม่คู่ควรที่จะตามหาหวังหลิน หากมาหนึ่งข้าก็จะฆ่าหนึ่งหากมาเป็นกลุ่มข้าก็จะฆ่าทั้งหมด หวังหลินดวงตามืดมนและจิตสังหารเพิ่มพูนมหาศาล เขายังสังหารได้ไม่มากพอพลางเดินหน้าต่อไปจนปรากฏเบื้องหน้าดาวเคราะห์อีกดวง ดาวเคราะห์ดวงนี้แทบเป็นซากปรักหักพัง กลิ่นอายแห่งความตายที่นี่รุนแรงยิ่งเห็นได้ชัดว่าครั้งหนึ่งมันเคยเต็มไปด้วยชีวิตแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความตายในดาราจักรโบราณมีเผ่าหนึ่งเรียกกันว่าผ่านรกสมาชิกของเผ่านี้ดูดซับกลิ่นอายแห่งความตายเพื่อบ่มเพาะสถานที่ที่พวกมันรวมตัวกันมักจะเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ดาวเคราะห์แห่งนี้ถูกสภาราชันมอบให้พวกมันหลังจากทำคุณงามความดีไปมากมายเผ่านรกเป็นเผ่าเล็กในดาราจักรโบราณสมาชิกส่วนใหญ่ในเผ่ารวมกันที่นี่และสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมา ในดาวเคราะห์มีฟองน้ำสีเทาลอยอยู่นับไม่ถ้วน ฟองเหล่านี้มีเชลยของดินแดนชั้นในและส่วนใหญ่เป็นสตรีหนึ่งในนั้นคือโจจื่อหง นางหลับตาและไร้สติแต่เสื้อผ้าหน้าผมยังอยู่ครบถ้วนชั่ววินาทีนั้นเสียงดังลั่นออกมาจากดาวเคราะห์และปรากฏรอยแยกขนาดยักษ์เกิดเป็นพลังดึงดูดเพื่อดึงฟองน้ำนับ300ก้อนเข้าไปโจจื่อหงเป็นหนึ่งในนั้น ตอนที่ 1650 สังหารขั้นที่ 3 หากมองทะลุกลิ่นอายแห่งความตายหนาแน่นเข้าไปจะเห็นชายหัวล้านกำลังนั่งอยู่ในส่วนลึกของรอยแยกชายผู้นี้สวมชุดคลุมสีม่วงบางครั้งอาจได้เห็นใบหน้าของเหล่าวิญญาณโหยหวนโผล่ออกมาจากศีรษะล้าน ส่งเสียงกรีดร้องอย่างเงียบๆเพียงแค่เขาสะบัดแขนฟองน้ำจำนวน300จึงพุ่งเข้าหาชายหัวล้านลืมตาตื่นขึ้นมาเผยแววตาแสงประหลาด จ้องมองเซียนดินแดนชั้นในจำนวน300คนด้วยสายตาโหดเหี้ยม ดินแดนชั้นในคือโอกาสที่จะทำให้ผ่านรกของเราเฟื่องฟู ยิ่งคนตายมากเท่าไหร่กลิ่นอายแห่งความตายยิ่งรุนแรงและยังเป็นจิตวิญญาณที่มีชีวิตเสียด้วย หากเป็นดาราจากโบราณการสังหารคนมากมายขนาดนี้คงโดนสภาราชัยลงโทษเป็นแน่ชายหัวล้านเผยรอยยิ้มพึงพอใจพลางสะบัดแขนเสื้อให้ฟองน้ำระเบิดทีละฟอง ฟองน้ำแตกสลายได้ทำให้เซียนสตรีของอัญเชิญนาทีกว่า300คนต้องเผยกลิ่นอายแห่งความตายออกมา สีหน้าแต่ละคนบิดเบี้ยวจากความเจ็บปวดหลังจากฟองน้ำเปิดขึ้นร่างแต่ละคนจึงเริ่มแห้งเหี่ยวช้าๆเส้นพลังชีวิตหลายเส้นโผล่ออกมาจากอวัยวะ รวมกันรอบร่างกายเป็นร่างเงาคล้ายวิญญาณดั้งเดิมซึ่งเหมือนกับร่างแต่ละคน โจจื่อหงสีหน้าท่าทางบิดเบี้ยวร่างกายสั่นเทา พลังชีวิตของนางโดนดูดออกจากร่างอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเงาคล้ายของนาง เงาพลังชีวิตของโจจือหงและคนอื่นๆพลันลอยเข้าหาชายหัวล้าน นรกกลืนสุขชายหัวล้านร้องคำรามและสะบัดแขนเงาวิญญาณดั้งเดิมกว่า300ตัวเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้เขาเร็วขึ้น ขณะที่เขาอ้าปากและกำลังจะกลืนกินพวกมันอย่างโหดเหี้ยมเสียงพ่นลมหายใจเย็นเยียบดังออกมาในดาวเคราะห์เสียงพ่นลมหายใจเสมือนเสียงสายฟ้าดังลั่นและก่อตัวเป็นคลื่นกระแทกชายหัวล้านสั่นเทาแขนสองข้างที่ยืดออกไปพลันกลายเป็นก้อนเนื้อเขากระอักโลหิตและถอยร่นด้วยสายตาหวาดหวั่นร่างเงาวิญญาณดั้งเดิมกว่า300ตัวค่อยๆลืมตาขึ้นมาจากนั้นมองไปรอบๆอย่างงุนงงใครกันเซียนขั้นที่3คนใดถึงมาที่ผ่านรกข้าคือหัวหน้าผ่านรกไม่รู้ว่าข้าไปล่วงเกินอะไรผู้อาวุโส ได้โปรดชายหัวล้านหน้าซีดและหวาดกลัวหัวใจเต้นกระดอนและความคิดขาวใดแพลน อีกฝ่ายเพียงแค่พ่นลมหายใจก็มากพอให้สองแขนที่กำลังไร้วิชาต้องแตกสลายได้แล้วความคิดของเขาจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วย พลังงานและโลหิตในร่างกายจึงปั่นป่วนวิญญาณดั้งเดิมแทบแตกดับเขาเป็นเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่5ดังนั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายเป็นเซียนขั้นที่3ที่ไม่อาจล่วงเกินได้ อย่างไรเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาไปล่วงเกินอะไรถึงได้รับการลงโทษเช่นนี้เขาไม่ได้คาดเดาว่าเซียนขั้นที่3ผู้นี้ไม่ได้มาจากดาราจักรโบราณแต่มาจากดินแดนชั้นใน เขารู้ว่าเซียนดินแดนชั้นในทั้งหมดรวมตัวกันในดาราจักรทุกชั้นฟ้าเพื่อต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย จึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกนั้นจะมาที่นี่ ขณะที่กำลังตื่นตระหนกก่อนที่จะทันได้กล่าวจบภาพทัศนวิสัยปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวเขามองไปที่รอยแยกและเห็นชายหนุ่มผมขาวเดินเข้ามาผ่านกลิ่นอายแห่งความตายชายหนุ่มมีสีหน้ามืดมนและมีศีรษะหลายพันหัวอยู่ด้านหลังกำลังส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนเสียงกรีดร้องเหล่านั้นทำให้ชายหัวล้านถึงกับจิตใจสั่นไหว รูม่านตาหดแคบมองชายหนุ่มผมขาวและรู้สึกว่าอีกฝ่ายค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตา เจ้าคือความคิดชายหัวล้านถึงกับสั่นคลอน หลังจากแข็งค้างไปชั่วขณะกลิ่นอายอันคุ้นเคยจากชายหนุ่มได้ทำให้เขาจำเชื่อได้ เมื่อเขาจำได้เชื่อจึงกรีดร้องออกมาโดยไม่อาจควบคุมได้ร่างกายถอยกรูดไปอย่างรวดเร็ว สมาชิกผ่านรกรีบหนีไปจากดาวดวงนี้รีบรีบหนี หวังหลินมีแววตาเย็นเยียบแขนขวายื่นออกไปใส่ความว่างเปล่า ฝ่ามือมายาขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นมาและพุ่งใส่ชายหัวล้านเพียงแค่ชายหัวล้านกำลังเอ่ยปากแขนข้างหนึ่งจับเข้าใส่เขาและบีบอย่างโหดเหี้ยมชายหัวล้านกรีดร้องอย่างน่าอนาถร่างกายแตกสลาย อย่างไรก็ตามยังเหลือศีรษะทิ้งไว้พร้อมด้วยวิญญาณและวิญญาณดั้งเดิมผนึกข้างใน ขณะหวังหลินถอนมือกลับไปศีรษะนั้นจึงเข้าร่วมกับเหล่าศีรษะหลายพันหัวด้านหลัง ขณะเดียวกันทั่วทั้งดาวเคราะห์กลิ่นอายของสมาชิกผ่านรกได้ลอยออกมา แต่ละกลิ่นอายคือคนของเผ่านรกหนึ่งคน พวกเขากำลังสับสนแต่ก็พยายามหนีออกไปจากดาวเคราะห์โดยไม่ลังเล แม้จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คำสั่งของหัวหน้าเผ่าถือเป็นอาญาสิทธิ์พวกเขาต้องทำตามคำสั่งนั้น หวังหลินหันหน้ากลับมาสายตาเยือกเย็นแขนขวาสะบัดหนึ่งครา สายฟ้าในตาขวาแล่นวาบ ประกายสายฟ้าขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นแบ่งออกเป็นหลายสายหลายทิศทางโดยมีหวังหลินอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง นาทีนี้ประกายแสงสาดกระจายไปทั่วดาวเคราะห์มืดแห่งนี้และเกิดเสียงดังสนั่นคับฟ้า แต่ละเส้นสายดุจมัจจุราชแห่งความตายที่จับจ้องไปยังสมาชิกผ่านรก ร่างกายแต่ละคนระเบิดออกและถูกสายฟ้านำศีรษะกลับมา เสียงกรีดร้องแห่งความตายดังระงมไปทั่วดาวเคราะห์ หวังหลินไม่สนใจและมองเหล่าวิญญาณดั้งเดิมที่สับสนกว่า300ดวง เขาค่อยๆสะบัดแขนให้วิญญาณดั้งเดิมกลับคืนสู่ร่างของพวกนาง หวังหลินก้าวเท้าออกไปเพียงหนึ่งก้าว ประกายสายฟ้าทั้งหมดกลับมาพร้อมกับเหล่าศีรษะที่ไร้ชีวิต ตอนนี้มีศีรษะอยู่ด้านหลังเกือบหมื่นหัวและสายฟ้ากลับคืนสู่ตาข้างขวา เพียงชั่วเวลาสั้นๆไม่กี่ลมหายใจเหล่าคนของเผ่านรกทั้งหมดเสียชีวิตไม่มีใครเหลือรอด หวังหลินลอยตัวในอากาศยกแขนขวาขึ้นมากดลงบนแผ่นดิน กลิ่นอายแห่งความตายมหาศาลรอบดาวเคราะห์พรั่งพรูดุจทะเลและลอยเข้าหาเขา ท้ายที่สุด กลิ่นอายแห่งความตายทั้งหมดทั้งมวลจึงควบแน่นในมือขวาของหวังหลินซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความตาย มันกลายเป็นก้อนทรงกลมและหมุนอย่างรวดเร็ว เมื่อกลิ่นอายแห่งความตายถูกหวังหลินดึงออกไปชีวิตจึงกลับคืนสู่ดาวเคราะห์ ฟองน้ำทั้งหมดแตกสลายทำให้เซียนดาราจักรอัญเชิญนาทีที่อยู่ข้างในได้รับอิสระอีกครั้ง หวังหลินถอนสายตาออกมาจากดาวเคราะห์ จากนั้นก้าวเข้าไปในท้องฟ้าพร้อมกับก้อนกลิ่นอายความตายในมือ เขาบดขยี้ก้อนนั้นอย่างโหดเหี้ยม กลิ่นอายแห่งความตายมหึมาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ในเมื่อเจ้ามาแล้วก็อย่าจากไปไหน หวังหลินเอ่ยเสียงเย็นเหยียบพลางมองไปที่ปลายขอบฟ้าซึ่งมีกลิ่นอายแห่งความตายกำลังทะยานเข้าหา อวกาศเกิดการบิดเบือนและมีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งก้าวเดินออกมา ชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมเต่าสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดเป็นอย่างยิ่ง สองฝ่ามือสร้างผนึกปรากฏโล่เต่าขึ้นมารอบตัว ก้อนกลิ่นอายแห่งความตายจึงกระแทกใส่กระดองเต่า เสียงดังสนั่นกึกก้องและเกิดรอยแตกร้าวขึ้นบนโล่ที่กำลังสั่นไหว ทว่ามันไม่ได้แตกออกแต่ถูกผลักดันไปพร้อมกับชายวัยกลางคน เจ้าดินแดนปิดผนึกหวังหลินเจ้าไม่ตาย ชายวัยกลางคนถอยร่นพร้อมกับแววตาตกตะลึง เขาจับจ้องไปที่สัมผัสวิญญาณของหวังหลินแต่ไม่สามารถมองเห็นหวังหลินได้ เมื่อเขาเห็นหวังหลินทำลายเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกหลายพันคนจึงต้องการถอยหนีทันที แต่ก็ถูกหวังหลินบังคับให้ออกมาจากที่ซ่อนก่อนจะทันได้ถอย หวังหลินไม่เอ่ยอะไรออกมาสักคำแววตามีจิตสังหารเต็มเปี่ยมเขาเข้าประชิดชายวัยกลางคนในทันทีและตีเข้ากับโล่อย่างรุนแรงเสียงดังปังและเกิดรอยแตกร้าวมากขึ้นบนโล่ ชายวัยกลางคนหน้าซีดโลหิตไหลออกมาจากมุมปากและถอยหนีด้วยความหวาดกลัวเจ้าจงใจล่อข้ามาที่นี่เจ้าซ่อนระดับบ่มเพาะพลังอำนาจของฝ่ามือก่อนหน้านี้ ได้ทำให้ชายวัยกลางคนสัมผัสกลิ่นอายหน้าหวาดกลัวที่ออกมาจากร่างหวังหลินได้ชัดเจน หัวใจเต้นกระดอนรวดเร็วความคิดสังหารทั้งหมดหายไปจากความคิดเขาต้องการหนีทันที แต่ในมือเขาถูกล่อมาที่นี่หวังหลินคงไม่มอบโอกาสให้เขาหลบหนี หวังหลินพ่นลมหายใจเย็นและยกแขนขึ้นมากระแทกลงไปอีกครั้งแขนข้างนี้มีแก่นแท้เวรกรรมอยู่ด้วยมันร่อนใส่โล่และทำให้โล่แตกสลายไปตรงๆกลิ่นอายถูกแยกออกมาจากโล่และชายวัยกลางคนชายวัยกลางคนหน้าซีดหลังจากโล่แตกสลายเขาจึงถอยอีกครั้ง ดวงตาเริ่มดุดันนี่เป็นวิกฤตความเป็นความตายและเขาหวาดกลัวจนถอยหนีไม่ได้ ยามนี้จึงกัดฟันแน่นและเลิกถอยหนีสองแขนสร้างผนึกและชี้ไปที่จุดตรงกลางหน้าผากทำให้ปรากฏรอยแยกขึ้นมา มันคือโลกเพลิงนรการที่ถูกผสานเข้ากับร่างกาย เพียงแค่เขาเปิดโลกเพลิงนรการหวังหลินชี้แขนขวาออกไปทันที หยุดร่างชายวัยกลางคนหยุดชะงักหวังหลินเข้าประชิดและตีฝ่ามือใส่ร่างกายของอีกฝ่ายเสียงดังสนั่นกึกก้องในร่างกายและจากนั้นฝ่ามือหวังหลินก็เคลื่อนไปที่หน้าผากปังชายวัยกลางคนสั่นเทาโลหิตไหลออกมาจากรูขุมขน ดวงตาดิ้นรนและหวาดกลัวพร้อมกับพยายามเป็นอิสระจากวิชายับยั้ง กระนั้นเบื้องหน้าหวังหลินแล้วเขาไม่มีโอกาสอันใดอีกหวังหลินกระพริบแววตาเย็นเยียบเขาทำลายความคิดของอีกฝ่ายและผนึกไว้ด้วยสองฝ่ามือจากนั้นแขนขวาวาดผ่านลำคอของชายวัยกลางคน โลหิตสาดกระจายไปพร้อมกับศีรษะที่ถูกตัดขาดจากร่าง ร่างเขาแตกสลายเป็นกองเนื้อจากนั้นหวังหลินคว้าศีรษะ ไม่มีใครที่ระดับต่ำกว่าแก่นแท้ดับสูญจะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้ หวังหลินหันตัวกลับมาและพุ่งออกไปในอวกาศพร้อมกับถือศีรษะที่กำลังมีโลหิตไหลย้อย